บรรทุกมีมุมอับสายตาเขามองไม่เห็นนะฮะสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์สุดสลดในครั้งนี้ต้องขอความแสดงความเสียใจแต่ว่าภาพที่ให้ดูนี้เป็นภาพที่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของประเทศจีนครับ
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอัน จากอ้วยอันโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยา และร้านสะดวกซื้อทั่วไป ยาดมตราถ้วยทอง กลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่กิ๊กสวัสดีพี่บอลนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เริ่มที่ข่าวตายก่อนเลย
เอา
คือปลายปีแล้วยังมีแต่ข่าวแบบนี้
โอ้ยวันเสาร์สบายๆนะพี่ต้นน่ะ
ทำยังไงได้คือความตายเนี่ยมันไม่มีเทศกาลฮะให้เลือกเอาอย่างนี้กันที่หน้าจอทีวี พวกแก๊งทวงหนี้ ยาบ้าปืนผาหน้าไม้
ไม่อยากเจอใคร
โอ้โห
อะไรหาง่ายกว่ากันถูก
เลย
โอ๊ต
ทุกข้อ
หันไปไหนเจอได้หมดเลย
จริงนะ
ก็เจอได้หมดเลย
มีทุกวันเลยนะ
มีทุกเรื่องเนี่ยฮะสามเรื่องนี้วนๆไปวนมาเชิญที่หน้าจอทีวีเหตุการณ์นี้จังหวัดเชียงใหม่ยิงกันสนั่นหวั่นไหวครับเป็นเหตุการณ์ที่แก๊งไทยใหญ่แก๊งไทยใหญ่นะสองแก๊งเขาไล่ยิงกันฮะยิงจะมีทั้งดับมีทั้งโดนจับครับ
เมื่อวานน้องอ่ะไปทุบเมนมา เดี๋ยวให้
ว่าเมื่อเช้าเห็นเดินมามีมา 3คนเดินตามมา
รอติดตาม 3ที่ไหนละ4
เหรอ
มันไม่ใช่
<laughs> เขาขิงใส่
แค่ 3ไม่กำลังจะบอกว่าไอ้ตะแกรงเผาศพอ่ะ
ครับ
เจ้าอาวาสที่วัดนั้นมันพูดเหมือนในข่าวนี้เลย
เห็นไหม
ครับ
บอกว่ามันมีคนขโมยจริงๆแล้วไอ้ตะแกรงเผาศพที่มีเลือดมีน้ำเหลืองติดอ่ะยิ่งแพง
ยิ่งชอบ
เหรอ
ยิ่งชอบเลยพี่บอล
เขาเอาไปทำอะไร
เอาไปทำคุณใสเล่นของแม้กระทั่งไอ้ประตูที่เวลาเผาเสร็จเราจะมีการปิดประตูเหล็กนะเข้าไปอ่ะ
คนเล่นของ
นั่นแหละมีคนมาจองมันเลงเลยนะ
ขโมยแบบ เหรอ
แล้วก็ไอ้ไม้ไม่ได้ไม้เป็นเหล็กยาวๆที่เอาไว้กลับด้านศพอะค่ะอันนั้นก็
เหล็ก
rare item เลย
โอ้โห
ที่พวกคนเล่นของเขาต้องการกัน
บ้ากันไปใหญ่ละ
มันมีอย่างนี้จริงๆนะคุณผู้ชม
คิดกันไปเอง
แล้วเมนตัวที่เผาเนี่ยข้างใต้เนี่ยเขาก็มักจะมีเศษดินเศษอะไรใช่ไหม
เศษขี้เถ้า
เศษขี้เถ้ามีคนมานอนเฝ้าที่วัดเลย
เอาอีก
โอ้โห
บอกว่าเดี๋ยวผมจะอาสาเอาไปทิ้งให้ แล้วเผามาแล้วเป็นหมื่นศพอ่ะ
มันเป็นเศษขี้เถ้าของฟืนที่ปนกับ
นี่แหละมันมีอยู่จริง
เถ้ากระดูกอ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากดูเรื่องนี้ฉันรอติดตามคู่ซ่าปลาภัยนะ ไม่ใช่เฮลเรนเจอร์นะ
เอาเนี่ยผู้คู่ซ่าเหรอรอบเนี้ย
คู่ซ่าปากิ้งแล้ว
ไปเป็นรับเชิญ
คู่ซ่าปากิ้งเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามดูได้เลยพักครู่เดียวแล้วช่วงหน้าลุงพลเอฟเฟกต์มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่ศาลชั้นต้นโดนตัดสินให้มีความผิดในคดีของน้องชมพู่แล้วภาพในอดีตต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกลับมาหลอนยันปัจจุบันเลยช่วงหน้าโดนถามหาความรับผิดชอบกันเป็นแถวเลยค่ะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
ปีใหม่นี้คนไทยของขวัญแต่สิ่งดียุคนี้ไม่ต้องแพ้แค่ไม่แช่งก็ออกให้เรา ให้เราเท่ากับแช่งแช่ง
ขอบคุณคนไทยที่ร่วมใจไม่ให้เหล้ากันแล้ว
ให้ช่วงเวลาพิเศษของปีพิเศษยิ่งขึ้นด้วย Nescafe Gold Crema Gift Set
สวัสดีปีใหม่ครับ
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
ใหม่เบนโตะ2รสชาติสไตล์เกาหลี รสซอสโคชูจัง และรสซอสเผ็ดเกาหลี เผ็ดจัดจ้าน เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ยิ่งเร็ว ยิ่งสูญเสียเร็ว อย่ารอให้เจอกับตัวเหมือนเรา หยุดขับรถเร็วเถอะค่ะ
สกอตดีปีใหม่ มอบสกอตรังนกแท้รอยัลโก
พิเศษลด 33%ถึง 7 มกราคม 2567
วันนี้มาเข้าฉากกิน แต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอีโน
รู้อย่างเนสกาแฟ Blend and Brew เปลี่ยนโฉมใหม่ จากเมล็ดกาแฟคั่วบด2สายพันธุ์ หอมกลมกล่อม ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยนเนสกาแฟ Blend and Brew โฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
สูตรใหม่ S26 Gold สฟิงโกไมลินเพิ่มขึ้นอีก สูตรใหม่ S26 Gold และ S26 Gold Pro C มีสฟิงโกไมลิน
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted. ของขวัญสุดพิเศษจาก Nescafe Gold Crema และแจ็คสันหวัง
มีความสุขมากๆครับ Let's celebrate together.
หากร่างกายขาดวิตามินซีแนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care.
ใหม่เบนโตะ2รสชาติสไตล์เกาหลี รสซอสโคชูจัง และรสซอสเผ็ดเกาหลี เผ็ดจัดจ้าน เบนโตะอร่อยเด็ด เผ็ดให้โลกจำ
สกอตดีปีใหม่
มาส่งความสุขให้คนที่คุณรัก มอบสกอตซุปไก่สกัด
บำรุงแค่ตอนเช้าอาจไม่พอ ใหม่ Garnier Bright Complete Overnight Serum ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ 10%ช่วยลดโอกาสเกิดจุดดำใหม่ ใช้คู่ Day Serum จุดดำจางไว 2 เท่า ตื่นพร้อมรู้สึกผิวดูใสขึ้น Garnier Bright Complete Day และ Night Serum กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ใหม่ 7 Up Lemon Soda ครั้งแรกที่ 7 Up ผสมน้ำเลมอนแท้ๆ เปรี้ยว ซ่า กินคู่ของเผ็ดยิ่งอร่อย ใหม่ 7 Up Lemon Soda เปรี้ยวซ่า คู่มือแซ่บ
มาแบบนี้อนาคตดีแน่ๆ
จริงเหรอคะ
ซื้อรถยนต์ฮอนด้าวันนี้ happy คูณสองกับโชคต่อแรกลุ้นบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท นานต่อเนื่อง 4 เดือน ลุ้นได้อีกต่อที่ 2 รถยนต์ Honda SUV 10 คัน หรือรถจักรยานยนต์ Honda 20 คัน มูลค่ากว่า 52 ล้านบาท รีบเลย 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567
สนับสนุนโดย สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูก้าชิป ทะลุกรอบความอร่อย แป้งทอดกรอบทาสุโกะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีกลูเตน แป้งที่ใช่เชฟเอียนใช้ทาสุโกะ
7:38 นาทีค่ะ เรื่องนี้ยังคงเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยถามว่าแล้วการที่บุคคลคนหนึ่งที่ศาลตัดสินว่าเขามีความผิดในการทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งต้องเสียชีวิต แต่กลายเป็นว่าเขากลับเป็นคนดัง มีงานในวงการบันเทิง มีเงินมีทองชีวิตเปลี่ยนไปเป็นคนละคนมี FC มีด้อมมีคนห้อมล้อมหน้าหลัง มียอดวิวใน YouTube มียอดติดตามอีกเป็นแสน เหตุการณ์ครั้งนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบหลายคำถามเลยนะคะที่พุ่งมาหลักๆเลยก็คือสื่อมวลชนเองนี่แหละคุณผู้ชมที่หลายคนก็ต่อว่าต่อขานว่าทำให้ผู้ชายคนหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเด็กผู้หญิง กลายเป็นคนดังในสังคม แล้วก็ยังมีคนให้โอกาสไปทำงานในแวดวงบันเทิง หลักๆเลยที่ดังมากๆ นั่นก็คือการไป featuring ร่วมกันกับศิลปินดังของไทย นั่นก็คือคุณจินตราภูลลาภนะคะ เรายังจำภาพได้ที่เขาไปเต้นเต่างอยจนมีคนดู 20 กว่าล้านวิวค่ะ